ร้านโทรศัพท์มารวยโมบายครับ ตัวนี้จะเป็นiPad ที่ส่งมาโหลดแอปนะครับ ส่งมา jailbreak แล้วโหลดแอปนะครับ เจอปัญหากันบ่อยนะครับ คือหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งกลับไปนะครับ ลูกค้าบอกว่ากดแล้วไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ย กดแล้วเด้งอย่างนี้นะครับ กดแล้วเด้งนะครับ ทุกแอปเลยนะครับ แอปที่เรา jailbreak นะ ไม่ใช่แอปที่โหลดปกตินะครับ อย่างเงี้ย กดแล้วเด้งนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ กด YouTube แล้วเด้งนะครับ กดแอปแล้วเด้งนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ให้เข้าไปที่ตัว ถ้าไปเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับ ให้เชื่อม Wi-Fi ก่อนนะอันดับแรก แล้วเราเข้าไปที่ตัวเดิมนะครับ ตัว Phoenix ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวหมุนหน้าจอนะครับ เลือกนะครับคำสั่งด้านล่างนะครับ แล้วก็กดตัวสีฟ้านะครับ เครื่องจะ restart หนึ่งทีนะครับ ก็ลองดูว่าขั้นตอนนี้แล้วมันหายเด้งไหมนะครับ ถ้ายังเด้งอยู่ ก็ทำเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลองทำให้ดูก่อน หลังจาก restart เครื่องเสร็จนะครับ มันจะเข้าหน้านี้เราก็เลื่อนไปดูนะครับ แล้วเราก็ลองเข้าแอปดูนะครับ ว่ามันเด้งไหมนะครับ เอา YouTube ก่อนก็ได้นะครับยังเด้งอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เด้งอยู่เราก็กดเข้าไปซ้ำแอปเดิมนะครับ อาจจะหลายครั้งหน่อยนะครับ เนื่องจากมันเกิดการผิดพลาดในตัว Cydia เองนะครับ ที่ ทำให้มันหลุดนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมหลักที่ค่อยคุมแอปต่างๆ หลุดนะครับ นะครับ ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่ขึ้นนะ เห็นไหมเมื่อกี้มัน restart เลยนะครับ ตอนนี้มันขึ้นนะครับ ขึ้นเหมือนกับโหลดโปรแกรมแล้วก็ restart อีกครั้งนะครับรอดูนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ YouTube นะ หายเด้งละนะครับ เข้าได้นะครับ ก็เบื้องต้นแก้ไขตามนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เข้า YouTube ได้แล้วนะครับ เข้า YouTube ได้แล้ว นะครับ จะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คืออย่างบางเครื่องนะครับ เข้า YouTube แล้วเด้งตอนนี้เราแก้ไขเรื่องดู YouTube นะ ตอนนี้เราแก้ไขเรื่อง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการที่เข้าไปแก้ไฟล์เมื่อกี้นะครับ จะเกิดได้น้อยนะครับ แต่ว่า วิธีการแก้ไขอย่างเครื่องนี้นะครับ สักครู่เนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับ เราเข้าไปเซตติดตั้งตามคลิป แล้วทำให้มันดู YouTube ได้ ถ้าไม่ได้อีกนะครับ ไม่ได้อีกมันต้อง restore เครื่อง ซึ่งตัวนี้ถูก restore แล้วนะครับ มันเลยหายขาดนะครับ ตอนนี้สรุป YouTube ดูได้แล้ว ด้วยอย่างที่แจ้งก็คือ ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่รองรับแล้วจริงๆนะครับ นี่เราทำการเขาเรียกว่าแฮกระบบเพื่อจะให้รองรับนะครับ อาจจะใช้ได้อีกสักระยะ แต่ผมตอบไม่ได้ว่านานขนาดไหนนะครับ ก็เอาไปใช้ดูนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมาถามได้สำหรับลูกค้าที่ส่งมาให้โหลดนะครับ หรือลูกค้าที่โหลดแล้วแก้ไขเองได้นะครับ อันนี้ตอบไม่ได้ว่าใช้ได้อีกนานขนาดไหน อาจจะใช้ได้ 3 เดือน 6 เดือน 8 เดือน 1 ปี อันนี้ตอบไม่ได้นะครับ ก็ลองไปใช้ดูในเรื่องของ YouTube นะ ส่วนแอปอื่นก็อันไหนที่โหลดเข้าได้ก็โหลดมาได้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่รับแล้วจริงๆ ก็คือสุดทางนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยผมไม่ได้แก้ไขแอปได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ตัวคนนักพัฒนาแอปขึ้นมานะครับ อันไหนที่โหลดไม่ได้แล้วไม่รองรับจริงๆ ก็คือเขาไม่ให้เราใช้นั่นแหละนะครับเนาะต้องคุยกันให้เข้าใจนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ